เรื่องวิทย์น่ารู้ เราขอท้าครูมาพิสูจน์ ไทย พี บี เอส ขอเชิญครูระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ สี่ถึงหก ทั่วภาคตะวันออก สมัครเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการด้านวิทยาศาสตร์ ฟรี เพื่อต่อยอดการเรียนรู้สู่เด็กและเยาวชน ในกิจกรรม ชวนครูวิทย์มาคิดให้ Work กับรายการคิดวิทย์คิดสาย ตอน Seven Wonders เจ็ดมหัศจรรย์สาระเรียนรู้ สนใจสมัครได้ที่รายการคิดวิทย์คิดสาย โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หรือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า หก สาม หก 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 ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับเพียง หนึ่งร้อย คนเท่านั้น ร่วมปฏิบัติการวันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน ณ หอประชุมลีลาวดี วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี จังหวัดชลบุรี และร่วมติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ ที่ไทย พี บี เอส ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช คิดวิทย์เวิร์กช็อป